กิจกรรม หนึ่ง สอง สาม อย่าขยับ เพียงดูเอ็ดคลิปกับบันนี่ก็ลุ้นรับของรางวัลมากมายแล้ว กติกาการร่วมสนุก ค้นหาคลิป หนึ่ง สอง สาม อย่าขยับในช่องทางการ TikTok Mini World CREATA Thailand ดูเอ็ดกับคลิป หนึ่ง สอง สาม อย่าขยับ และทำหน้านิ่ง ๆ ให้เหมือนกับบันนี่ โพสต์ในช่องทาง TikTok ของคุณ บอก ยู ไอ ดี พร้อมใส่แฮชแท็กหนึ่ง สอง สาม อย่าขยับ และแท็ก Mini World CREATA underscore th ในแคปชั่นของคุณ ยกตัวอย่าง ยู ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แท็ก Mini World CREATA underscore th แฮชแท็กหนึ่ง สอง สาม อย่าขยับ เข้าไปที่ TikTok Mini World CREATA Thailand จากนั้นเลือกไปที่คลิปกิจกรรม หนึ่ง สอง สาม อย่าขยับ กดไปที่แชร์ และเลือกดูเอท จากนั้นทำการอัดคลิปดูเอทกับบันนี่ได้เลย เช่นแบบนี้ เราจะพูด A E I O U พร้อมกัน และต้องหยุดนะคะ A E I O U เก่งมาก ของรางวัลยอดวิวสูงสุด อันดับหนึ่ง สัตว์ขี่สไปร์คืนศักดิ์สิทธิ์ถาวร และสกินซินเดอเรลล่าถาวร และถั่วมินิ หนึ่งพัน ชิ้น อันดับที่ สอง สกินหงส์ดำโอเดตถาวร กระโปรงชุดคริสต์มาสหญิงถาวร และถั่วมินิ แปดร้อย ชิ้น อันดับ สาม สกินไฮเดรนเยียชาลถาวร ทรงผมชุดคริสต์มาสหญิง เจ็ดสิบ วัน และถั่วมินิ ห้าร้อย ชิ้น อันดับ สี่ถึงหก สกินลอร่าถาวร และเสื้อชุดคริสต์มาสชาย สามสิบห้า วัน ถั่วมินิ สี่ร้อย ชิ้น อันดับ เจ็ดถึงสิบ สกินคานะถาวร ทรงผมชุดคริสต์มาสชาย สามสิบห้า วัน และถั่วมินิ สามร้อย ชิ้น อันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สกินคริสโตเฟอร์ถาวร และถั่วมินิ สองร้อย ชิ้น อันดับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สกินอีวา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และถั่วมินิ หนึ่งร้อย ชิ้น อันดับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ สกินภูตดาว เจ็ดสิบ วัน อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ